ค่ะภาวะสายตาผิดปกตินะคะ เป็นความผิดปกติของตาที่อาจจะเกิดจากกระจกตา เลนส์ตา หรือว่ากระบอกตา ทำให้ไม่สามารถที่จะรวมแสงไปตกในจุดที่รับภาพชัดได้ ภาวะสายตาผิดปกตินี้เป็นภาวะที่เป็นสาเหตุพบได้บ่อยที่มีผลกับการมองเห็น จะส่งผลให้การมองเห็นไม่คมชัด อาจจะในระยะไกลหรือในระยะใกล้ ถ้าในระยะไกลอาจจะทำให้เกิดการหรี่ตา เพ่งมอง หรือเอียงหน้าเพื่อทำให้เกิดการมองเห็นที่ชัดขึ้น ถ้าในระยะใกล้อาจจะมีการขยับระยะเพื่อช่วยในการมองเห็น ส่งผลทำให้มีอาการปวดศีรษะและปวดกระบอกตาตามมาได้ค่ะ ผู้ที่สงสัยว่ามีความผิดปกติของค่าสายตา มีการมองเห็นที่ไม่คมชัด หรือมีประวัติครอบครัวที่มีภาวะสายตาผิดปกติ มีอายุมากกว่า 40 ปี รู้สึกว่าอ่านหนังสือเริ่มลำบาก แนะนำพบจักษุแพทย์นะคะ จักษุแพทย์ก็จะทำการตรวจวัดค่าระดับสายตา ตรวจตาโดยละเอียด และวัดค่าของสายตา ถ้ามีค่าสายตาที่ผิดปกติ เราสามารถจะรักษาได้โดยการใช้แว่นตา ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายและปลอดภัย นอกจากนั้นก็มีการใช้คอนแทคเลนส์ การผ่าตัดแก้ไขสายตาที่ผิดปกติค่ะ ในผู้ที่มีค่าสายตาที่ผิดปกติ และได้รับการแก้ไข แนะนำให้ตรวจวัดค่าสายตาว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมอยู่อย่างสม่ำเสมอ ในเด็กเล็กและเด็กก่อนวัยเรียน แนะนำตรวจวัดค่าสายตา ถ้ามีค่าสายตาที่ผิดปกติควรรีบแก้ไขเพื่อป้องกันการเกิดภาวะตาขี้เกียจค่ะ